สวัสดีครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอบ้านสวนครับผม น้องไอดินสวัสดีครับ น้องต้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พากันเฮ็ดอิหยังครับผม
มาแกะ เก็บโปรยทาน
แกะเหรียญโปรยทานเนาะ หลังจากมื้อวานเฮาไปงานบวชเนาะ เฮาไปแห่
ได้คือกัน
เก็บได้คือกัน
เก็บอยู่นำทางเขาหว่าน
เขาหว่าน
เขาหว่านอันเดียว
เขาหว่านหลายอันจนว่า เหลือเขาเก็บติ ว่าล่ะเก็บบ่ทันเขา ต้าเด้เก็บม่วนบ่วาน
ม่วนแฮง
<laughs> บ่ได้เต้นรถแห่ในเขาเลย
ม่วน
เก็บม่วน เฮา
หนูเก็บสอง
นี่ครับเบิ่ง เฮาได้ เอาถือเบิ่ง ถือให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง นี่ หลายเติบอยู่ครับ เทออก บัดนี้เฮาสิมานับ เฮาสิมานับเหรียญ เฮาสิมานับเหรียญ ป๊าด พู้นน่ะ
มีฮอดลูกอม
มีฮอดลูกอม เอา แกะนับเบิ่งได้หลายปานใด
นี่ อันนี้
แยกลูกอมออกไว้ อันนั้นน่ะ อันนั้นเป็นเหรียญ
เอาไว้ แยกลูกอมออกก่อน
แยกลูกอมออก
พี่น้อง
ลูกอม เฮ้ย
ช่วงนี้เป็นช่วงปิดเทอมเนาะครับเนาะ พอดีมีงานดอกว่า กะมีงานบวช เขาแห่นาคมื้อวาน ก็เลยพาเด็กน้อยไปแห่นำเขา บัดนี้ก็เลยได้เก็บ อันกาลพฤกษ์เนาะ หรือว่าเหรียญโปรยทานนี่ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เก็บสองสามคนเพิ่นนี่ละ พี่กับน้องเพิ่น พ่อก็เก็บซอยอยู่
แกะเลย
มื้อวานตั้งใจว่าสิไปถ่ายคลิปอันขบวนแห่ ก็เลยบ่ได้ถ่ายซ้ำพี่น้อง คาแต่ญาดเหรียญโปรยทานนำเขาเก็บ
อันนี้บ่มีเหรียญเพราะว่ามันหลุดออก
บ่มีเหรียญ มันหลุด เออ
อันนี้เอาถิ่มบ่
เอาถิ่ม
อันนี้
ก็เลยอันได้เก็บ เอาแกะเบิ่ง ไอดินว่ามันสิได้พอร้อยบ่ครับ เอาแกะ
พี่น้องมาเก็บเหรียญ มาแกะเหรียญโปรยทานนะครับ นำกันครับพี่น้อง
มาแกะเหรียญนำกันเด้อ นี่ อันนี้เป็นซองลอตเตอรี่
เบิ่ง บ่แม่นมันเหรียญ 5 หรือเหรียญ 10 มื้อวานแบงค์ 20 กับแบงค์ 100 เขาม้วนๆ แล้วก็โยน โอ้ย เสียดายบ่ทันนำเขา
ได้จักบาท
บ่ได้พอบาท มีแต่เขาเก็บเอา อันแบงค์ยี่แหม แบงค์ยี่เขาบ่ได้พับเนาะ เขาม้วนๆ กำๆ แล้วก็โยน บัดนี้มันพื้อออก มันปลิวเข้ารถคืน แบงค์ 100 แบงค์สุดท้าย บัดนี้เขาห่อเหรียญ 10 เขาโยนพู้นไปตกอยู่หลังช้าง นำก้นดากช้างพู้น คนอยู่ใกล้ช้างพู้นแหล้วเขาได้ <laughs> บ่ได้นำเขาพอแบงค์เลย
เอ้ย คน แล้วช้างก็ตดใส่
<laughs> ช้างตดใส่เลยบ่
ใส่
มื้อวานเขาแห่เทิงรถเทิงช้าง รถนี่นาค นาคนั่งรถ แต่ว่าญาติๆ กับอันหลวงพ่อ หลวงพ่อพระครูเพิ่นนั่งหลังช้าง เมื่อวานมีหลายเชือกอยู่ห้าเชือกบ่ตา
เชือก
มีชัยมงคล มีคำหมื่น มีพี่ดาว มีผู้ใดอีกเนาะ ขันเงิน
ขันเงิน
แล้วก็ง่าอีกตัวหนึ่ง
ก็ขันเงินนั่นแหละรถขันเงินที่มันมีที่มันเขียนว่าพายมงคลน้อยน่ะล่ะรถขันเงิน
ชื่อหยังบ่รู้ พังขันเงินพายมงคลน้อย จักเหรียญ
สองเหรียญ
พูนโอ้บ่ธรรมดาเด้อนี่ โอ้มีเหรียญ2 บาทนำเหรียญ5มีบ่
นี่
บ่ทันได้เห็นเหรียญ5
แปด
เอาจังค่อยมาเบิ่งเด้อครับเด้อว่าตอนแกะแล้วสิได้หลายปานใดน้ำโคกเอาแกะแกะลูกหลาแกะมันสิได้หลายปานใดสิมานับให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งมันได้พอร้อยบ่เอานับเบิ่ง
170
20 30 40 50 60 70 80 90 100 10 20 30 40 50 60 70
170
70 170 80 90 100
80 200
220 20เท่าไหร่ในมือ
อันนี้26
226 บาทปาดบ่ธรรมดาตัวนี้
226
226 บาท
226
กับลูกอมอีกสองกอง นี่เด้ในเมื่อในคือบ่แกะ
227
2 บาทตัวนั้น
228
บ่ธรรมดา
อันนี้226ได้
ลูกอม
228ที่สองเหรียญ
228 บาท โอ้เอาไปหยอดออมสินเด้อ นี่เห็นบ่ครับพี่น้องครับ ผลงานของไอดินกับพี่ต้า จะเก็บเหรียญโปรยทาน งานแห่นาคหมู่บ้าน
พ่อหนู
ได้ 228 บาท
สองอันเขาเก็บกันหนูก็เลยเก็บอันเดียวมาให้พ่อเบิ่ง
ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เด้อขอจบไปเพียงเท่านี้ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ